อั๋นภูวนาทออกโรงฟาดวัคซีนอีกแรง ยังไงก็ขออ้างประเด็นเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยังเป็นเรื่องร้องที่คนบันเทิงออกมาวิจารณ์แรงเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาล งานนี้ด้านอั๋นภูวนาทก็ไม่นั่งเฉย ฟาดด้วยภาพ พร้อมข้อความให้คิดและแฮชแท็กเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอ ด้านอ๋อมสกาวใจเม้นร่วมวงประเด็นร้อนของเมืองไทยทุกวันนี้ต้องยกให้กับการทำงานของรัฐบาล โดยเฉพาะการจัดการเรื่องเร่งด่วนอย่างการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ให้แพร่ระบาดไปจนเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงกว่านี้ ด้วยการนำวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนตามแผนการดูแลมากที่สุด แต่ทว่าก็เกิดการตั้งข้อสงสัยและถูกวิจารณ์แรงจากคนทั่วไป และคนดังแทบจะทุกแวดวงเกี่ยวกับวัคซีนที่ฉีดอยู่อย่างซิโนแวคที่ถูกตั้งมาเพิ่ม แต่สุดท้ายแล้วประสิทธิภาพยังไม่ถึงไฟเซอร์ ซึ่งข้อมูลนี้นายแพทย์ชื่อดังเป็นคนบอกข้อมูลมา แล้วทำไมไม่ซื้อไฟเซอร์แต่แรก ทำให้หลายคนบันเทิงออกมาฟาด รวมไปถึงคุณพ่ออั๋นภูวนาทคุณพลิน โดยคนบันเทิงชื่อดังอย่างคุณพ่ออั๋นภูวนาทคุณพลินก็ได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับข้อมูลของวัคซีนที่ถูกนำมาตีแผ่พร้อมเขียนแคปชั่นว่านี่มันคือ Simple Fact ที่สมอง สี่พัน เซลล์แยกแยะไม่ได้ใช่ไหม พวกคุณจะอธิบายเหตุผลกันยังไงก็เป็นได้แค่ข้ออ้างอยู่ดี ส่วนถ้าใครจะหาว่าผมอคติ คิดดีๆว่าเป็นที่ผมหรือคุณกันแน่ เพราะว่าคนที่ไม่อคติเขาคิดกันแบบนี้ทั้งนั้น แฮชแท็ก เราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอ ปล่อยให้รำวงกันมานานแล้วนะจ๊ะ งานนี้คนในโลกออนไลน์ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดไลค์ในการออกมาพูดถึงประเด็นดังของอั๋นภูวนาทมากมาย นอกจากคนในโลกออนไลน์แล้ว คนบันเทิงชื่อดังอย่างอ๋อมสกาวใจ ก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาคอมเมนต์กับข้อมูลและการวิจารณ์ของอั๋นภูวนาทข้างต้น ด้านความคิดเห็นของคนในโซเชียลที่ออกมาพิมพ์บอกอาทิ มันแย่ตรงบุคลากรทางการแพทย์ก็ขายวิญญาณให้รัฐบาลนี่แหละค่ะ แก่แล้วน่าจะใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ ไม่ใช่มาฆ่าประชาชนเพื่อผลประโยชน์ ส่วนใครบางคนนะคะหมอฝากไว้ให้คิดขอบคุณพี่อั๋นที่ออกมาพูดนะครับ ไม่ผิดหวังที่ติดตามและรักพี่อั๋นเลยครับ เสียเวลาชีวิตที่ดีในช่วงอายุที่ดีที่สุดให้กับรัฐบาลที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ ขอบคุณพี่อั๋นที่เป็นหนึ่งในส่วนน้อยของบุคคลในวงการบันเทิง ที่กล้าออกมายืนหยัดพูดถึงความจริง ข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผลค่ะ ในชีวิตคิดว่าอายุเริ่มเยอะขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น แต่ตอนนี้กลับดิ่งลงเหว แล้วเหมือนมีก้อนหินถ่วงไปอีก ชีวิตมันเศร้ายิ่งกว่าละคร เป็นต้น